แบบมันบ่คือคนเนาะเวลาเราขามันหลุดแล้วมันรักษายาก
อืม
เพราะว่าหมู่เพิ่นบอกว่าพยายามสร้างหน่อยอย่าอย่าปล่อยขาเพราะมันห่าวไอ้นี่ตีสามลุกตีสามลุกแล้วฮ้องเอียกเอียกเด้
อ๋อ เออ
ถึงเวลาสี่ทุ่มห้าทุ่มมันค่อยลงแต่แม่เขามาเล่นพุ่นละแม่เขาอยู่พุ่น
เพิ่นจัดอยู่หม้องใดน้อวันเกิด
นี่จัดอยู่หน้าบ้านนี่
เจ้านี่บ่
เล่นที่
เออแม่แม่เพิ่นชื่อว่าจั่งใด
คือเมโม
แม่โม
อืม
ลูกก็เลยนะโมเลยบ่บัดนี้
จ้าแม่แม่เพิ่นว่าเพิ่นออกมือวันวิสาขบูชา
โอ้
ก็เลยถือกับวันพระใหญ่พอดีนะแม่แม่เพิ่นก็เลยตั้งชื่อให้นะโม
นะโม เอฟ ซี บ่เป็นคนตั้ง
จ้า
โอ้ย ความน่ารักของเพิ่นหลายอยู่
ว่าเกิดมื้ออันมื้อนั้นฝนหมดมื้อหมดคืนเนาะ
อืม
ออกออกทั้งฝนเด้
เออ
บ้านก็บ่ทันมีอิหยังก็บ่ทันมี อยู่กับอันดอกเห็ดก็เป็นดอกเห็ดไผ่หญ้าเปียกเบิด เดี๋ยวลูกเขาใต้ถุนบ้านเนาะบ่มีหม้องอยู่
มีมีช้างจักตัวของเจ้า
หนูมีแม่กับลูกคนนี้ล่ะ
อ๋อนะโมโอ้แต่นี่คูณอยู่ดอกคูณอยู่
จ้า
เลี้ยงเอาดีๆ
จ้าก็ว่าซั่นล่ะ
อืมเพิ่นคูณอยู่ เบิ่งแล้วผู้ใดเห็นก็ความน่ารักของเพิ่นหลายอยู่
แต่ว่าแต่ว่ายามมื้อคืนเด้อถ้าแม่พ่อบ่ลุกนี่กวน
ว่า
ฮ้องเอ๊ะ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 ให้ลูกตื่น
ให้ลูกมาหา
จ้าให้ลูกมาหาบ่โยนหญ้าก็สร้างให้ให้เห็นคนย่าง
อืม
คืออุ่นใจว่ามีคนอยู่ใกล้จังซี้
อืม เพิ่นเพิ่นยังน้อยอยู่เนาะยังน้อยจักปีนี่ครับ
ได้สองปีเจ็ดเดือนกว่าๆนี่ล่ะจ้า
เออ
สองปีเจ็ดเจ็ดเดือนกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีช่องหยังน้อ
ครับ ก่อง CHANNEL ครับผม
จ้าช่อง CHANNEL สวัสดีค่ะ
อ้าวๆๆเดี๋ยวมื้อแลงเจอกันเนาะ
จ้ามาเลย
อ้าวตอนเย็นใครจะมาร่วมงานได้เนาะ
จ้า
ประชาสัมพันธ์ก่อนนะโมตัสสะ <laughs> วันเกิดของแม่ใช่ไหม
จ้าต้องใส่กำไลขาเพิ่นเด้อค่ะแม่ๆช่องอื่นอาจสิบ่ทันรู้เพราะว่านั่งนั่งแบบ
ดื้อ
ดิ้นแรงแหมค่ะจ้าดื้อแรงเพราะว่าเวลา
ดื้อดื้อแรง
เวลานั่งเล่นเวลานั่งดีดก็ย้านต้นขาหลุดแต่ว่ามันมันก็สิเอาเข้ายากบ่คือคนเนาะจ้ะ
อืม ครับ การรักษาจะยากกว่า
จ้าการรักษาสิยากแรง
ต้อง save ตัวเพิ่นนะ
จ้าต้อง
ยามปล่อยก็ปล่อยอยู่ยามไปแสดงก็
แม่น
เต็มที่เลย
จ้าถ้าถ้าพ่อคุณอยู่นี่บ่ค่อยได้ผูกดอกคันว่าคันบ่หาวก็บ่ได้ผูก
อืม อืม
ส่วนมากปล่อยแล้วนางรู้เดะดีดปึ๊ดเลย
เออ อยู่ลานแสดงเพิ่นอยากกะตีลังกากะตี
จ้า
เพิ่นจะหงายท้องตึมก็หงาย
แม่น
โอ๊ยว่าเต็มเบี่ยงคักเนาะว่าเป็นตาเมื่อยผู้ผู้พ่อนี่เป็นตาเมื่อยนำ
แม่นผู้ใดเห็นก็โอ๊
<laughs> ไล่คุบมื้อเลยตัวแสบที่สุดในงานครับเพิ่นเนี่ยนะโมนะโมหนุ่มแสบ
ย
อืม
รู้เดะนั่นว่าเว้า
อืม ตัวแสบ
ตาน้อยเพิ่นสิชำเลืองแนม
ว่า
พู้นแม่เพิ่น
เออน่ารักน่ารักนะโมน่ารักซั่นเออ น่ารักที่สุด
อะหันหน้ามาพี่อ้วนอ้วน
อ้วนอ้วนอ้วนดูหน่อยสิไปดูหน้าแม่แม่ เอฟ ซี หน่อยเร็วเร็วเร็ว
หันหน้ามาแน่เร็วๆกินนมกินนมเร็วๆเร็วๆ
มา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  มามามาแม่ เอฟ ซี ตอนเย็นเขาจะมีขนมมาเลี้ยง
หันหน้ามาหันหน้ามา
เอาอะไรดี เอาอะไรดี วันเกิดเอาอะไรดี วันเกิดแม่เอาอะไรดีครับมาแล้วโอ้หูจักคำตัวนี้
หันหน้ามาเออเออเออหันหน้ามาสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับวันเอว
ว่าหนูให้กินวิตามินซี
เดี๋ยวแม่แม่ เอฟ ซีจะมาเยี่ยมเย็นเนี้ยครับผม
กินวิตามินซีแคลเซียม
เห็นมีที่มีซีเอ็มเซียม
จ้ะให้กินทุกมื้อ
ตรงมือกินอะไรดี เย็นนี้จะเอามาฝากเอาตังค์ดีกว่ามั้งเนอะแม่แม่ เอฟ ซี ไหนคนไหนจะร่วม วันเกิดของแม่น้องนะโมได้เลยนะครับ
ครับก่อนเร็วๆครับก่อนขอเสีย้งเบิ่งเสียงเบิ่งเสียงอยู่ไส
โอ น่ารักที่สุดเลยนะโมอ้าวรูปหล่อโมโมรูปหล่อ
เอาเสียงเบิ่งเสียงใส่เสียง
ขอเสียงหน่อยจ้า
เร็วโกงเลย
อืม
เสียงเบิ่ง เสียงอีก
ขอเสียงหน่อย
เอาเสียงก่อนเสียงก่อน ขี้โกงแล้วขี้โกงแล้วเอาเสียงก่อนเร็ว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 เสียงก่อนครับ เสียงก่อน เออเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆเบิ่ง เอ้ยขี้โกงขี้โกง
ได้ทีหนึ่งนะครับได้ยินนะเสียงเสียงนะโม อืมน่ารักช้างน้องน่ารัก เป็นดาวเด่นในศูนย์ช้างนะครับลานแสดง
ดื้อขี้เล่นนำกัน
นะครับ อืม แวะมาเยี่ยมแล้วแวะมาเยี่ยมแล้ว เย็นนี้มามาเจอกันเย็นนี้นะครับแม่แม่ เอฟ ซี
จ้าจะจัดบุฟเฟ่ต์เล็กๆให้แม่เขา
เอ่อเตรียมเลยเตรียมเตรียมเตรียมกระตังเลย ใครจะให้รางวัลนะโม
คุณแม่เขาอยู่ฝั่งนั้น
เพิ่นเพิ่นแสดงได้ยังแน่นี่
กะโอ้ยจะเฮ็ดจังซั่นล่ะตามภาษาเด็กน้อยจ้ะ <laughs> หมุนห่วงจ้ะหมุนห่วง
เฮ็ดแบบนั้นป่ะ เออ ฮุลฮุก เตียนห่วงโซ่ยกขาตีลังกายกดาก
แล้วแต่อารมณ์
<laughs> แล้วแต่อารมณ์ เขาจะปล่อยตามอารมณ์นะครับ
แต่แต่คุณครูสอน สลับขาได้หมดแต่ว่าไปลานแสดงบ่เฮ็ดเฮ็ดตามหมู่
อ๋อเขาโรงเรียนเป็นบนะโมนี่
จ้าเข้าโรงเรียนแล้วค่ะ
โอ้เขาเนี่ยโอ้
แต่ว่าคุณครูสอนท่าเต้นสลับขา เต้นเป็นแต่ว่าไปลานแสดง สังเกตหมู่เขาเอา
อืม
ยกขายกแขนส่วนมากสังเกตหมู่เขาบ่ค่อยเฮ็ดตามคุณครูสอน
โอ้ถ้าโมยกกับยกน้ำ เออ
ตาหน่อยวันนี้ทำเรื่องแนม กับท่านอนหมุนห่วงนี่บ่ได้สอนค่ะนี่ท่านี้บ่ได้สอนเฮ็ดเอง
โอ้เพราะว่าเมื่อเมื่องานแสดงอ่ะ ผมบ่ทันได้สังเกตเพิ่นผมบ่ทันเห็นเพิ่นผมก็ถ่ายแต่เชือกเชือกอื่นๆ
จ้าเพราะว่า
ใกล้สิแล้วงานจึงมาเห็นว้ายเพิ่นนี่คือเป็นตาฮักแท้ว่ะให้บายแหน่จักบาทบ่า
แต่อันถ้าไปฮอดไปฮอดนี่พ่อบ่ได้บอกให้นอนเดะถึงเวลาเขาสินั่งเขาก็สินอนหมุนห่วงเอง
อืม
เพิ่นว่าโอ้ยถ้าบ่ได้สอนคือคือเฮ็ดดีแท้ถ้าคุณครูสอนนี่บ่เฮ็ด
อืม
เนาะ
ยังไม่ได้อาบน้ำครับวันนี้ยังยังไม่พองแต่ก็ ความน่ารักยังมีอยู่ครับ
พ่อกำลังไปเอาหญ้ามาว่าหั่น
นะฮะเพิ่นนี่ละต่อไปสิ มีชื่อเสียงนะโม
แต่ว่าแม่เพิ่นนี่บ่เคยตีลูกจักเทื่อ ไม่เคยเลยค่ะ
อืม แพงลูกคักแม่นบ่
แม่นหนูกำลังเห็นคือกัน
อืม
แต่ว่าคันเห็นหมู่หนูแต่น้อยๆคือกันเห็นหมู่หนูถือเสไปนี่ตาเพิ่นลูกเพิ่นสิจี้
อืม อย่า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 มาแตะลูกฉันบ่
แม่น นางก็บ่เคยตีมีแต่ลูบๆคลำๆน้อยๆ
เออ บ่มี
แต่ว่าเข้าเต้าตลอดค่ะแม่มาอยู่นำเข้าเต้าตลอด
เออ บ่บ่มีลูกสนมันเถอะ
บ่แม่บ่เคย
แต่เขามีจึ๊ก
บ่
น้องเพชรผมก็ไปถ่ายอยู่ยกไปยกมาเพิ่นก็ติ๊กเงี้ยว่าเออน้องใบข้าวผมก็ไปถ่ายมาแล้วนะ
จ้า
อันอันเพิ่นนั้นชอบดัน
แม่น
ผมไปร้องประลองพลังเพิ่นแล้วห้วยสู้บ่ได้กระตัวน้อยๆนี่
แม่น
ติดข้างฟ้าดังแก้โดนห้วยว่าระวังเด้อพ่อใหญ่เพิ่นว่าซั่นเงี้ยเจ้าใส่ข้างฝาได้ว่าซั่น
แม่ แต่แม่เพิ่นนี่ฮักฮักแรงฮักนะโมหัวฮักแรงอีหลียอมยอมรับ
หักแฮงเนาะนะโมเนาะ โอ้ย
คันคันแม่ๆอยากติดตามก็ไปเบิ่งช่องช่องพังโมเมพายนะโมเลยเพราะว่าคลิปเก่า
เออ เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่ครับผมเข้าไปเบิ่งอยู่
ๆนางสิฮักเกินเกินทุกเชือกแหม
อืม
แต่ทุกมื้อนี้ให้แต่ลูกกินนม กินให้หันหันข้างให้ถึงบ่มีนมน้ำนมก็สร้างให้กินอย่างเดียว
อืม
ก็บ่เคยตีลูกนำมีแต่ลูกตีแม่มีแต่ลูกตีแม่
เอ่อพอพายอันเชือกนั่นคืองางามคักแท้พุ่นน่ะบักงาวเลย
พายฟุกจ้าพอพายฟุก
ฮะ
พายฟุก
พายผูกบ่
จ้ะ
ของผู้ใดล่ะนั่น
ของอยู่บ้านพ่อดอย
พ่อดอยบ่
บ้านพ่อดอย
โอ้ช้างหลายมากเลยมาสนุกถ่ายเลยมามาบ้านนี่สนุกถ่ายมีแต่ทางมีแต่ทางดังๆ
แม่น หลายแรง จ้ะเป็นช้างเลี้ยงนะเขาเลี้ยงก็เลี้ยงด้วยความรักน่ะเนาะ
เออ
ก็สิมีตกมันแหน่หยังแหน่เป็นช่วงๆบ่จ้ะ
เออต้องงั้นก็ระมัดระวังเอาเนาะ
จ้ะแม่น
ช้างตกมันผมก็เคยไปถ่ายแล้วทางไอ้เอ่อเฒ่าสีดอมันยังตกมันอยู่
เออแม่น
ก็ไปซอยกันไปเบิ่งกันอยู่
ก็
พี่
มีหยังก็ช่วยๆกันล่ะค่ะหมู่บ้านช้างก็อาศัยกันและกันนะ
ครับ ครับ
ผู้ยากผู้ง่ายผู้มีประสบการณ์มาก่อนแหน่จั่งหมู่เรามาเลี้ยงกำลังมาอยู่ได้สองสี่ปีนี่ล่ะมาอยู่นี่ได้สี่ปี
อ๋อ เริ่มต้นอยู่สี่ปีนี่
จ้ะตั้งแต่เพิ่นท้องมา
อ๋อ
แต่ก่อนก็ไป on tour แถวนำบ้านนอกเรา
แม่โม่เพิ่นตอนตอนเช้ามาหลายปานใดน่ะซื้อมาหลายปานใด
ช่วงช่วงแม่โมนี่ราคาช้างมันสูงสองล้านกว่า
ป๊าดเพิ่นน่ะ
ซื้อมาตัวน้อยน้อยสิบสิบห้าปี
มา
ซื้อมาก็มาทับก็ได้นะโม
อืมนั่นๆ
ตอนนี้อายุสิบแปดปีจ้าแม่โมอายุสิบแปดปี
สิบแปดปี
จ้าสิบแปดปีมื้อนี้แหละ
นะโมนี่ก็สองปี
จ้าสองปีเจ็ดเดือนกว่าๆ
เจ็ดเดือนกว่าๆโอ้ดูดิความน่ารักของเขานะครับขอบคุณนะครับมานะโมเดี๋ยวเย็นเจอกันครับเดี๋ยวมาเอ่อร่วม birthday แม่แม่โมด้วยคุณแม่ของนะโมนะครับ
จ้าคาเฟ่เล็กๆจ้า
ขอบคุณนะครับคุณแม่ ฝากซองได้เด้อฝากซองเพิ่นได้อ่ะฝากซองได้แน่
จ้า จ้าฝากช่องพังโมมีพายนโมด้วยนะคะแม่แม่อย่าลืมเข้าไปติดตามช่อง YouTube จ้าขอบคุณมากๆค่ะ
สาธุสาธุอย่าลืมติดตามช่อง
พังโมมีพาย
พังโมโมเม
พายนะโม
พายนะโมพายนะโมคือลูกเขานะเนี่ยตัวนี้นะตัวจำม่ำนี่นะน่ารักมาก
แล้วก็ทางทางเฟซก็นะโมไงจากใครล่ะ
เออนุ่งกันจะใครอ๋ออันนี้เป็นคือกัน
แม่นค่ะทางเฟซในเฟซ
อืม อืมสายปวนสายปวนนะครับอืม แต่ตัวน่ารักถ้าบ่ให้บ่ให้เพิ่นเพิ่นสิเครียดนะเพิ่นโอ้ยน่ารักทำหยังก็น่ารักเบิดเนี่ย
มันมันมันสั่งไทยได้มาบ่
อืม ฮะ
มันมันสั่งสั่งไทยแหมจ้ะ
ผมก็อยู่นี่ล่ะผมก็แต่ว่าผมไม่ทายอยู่พุ่น
ดีโอ้ยบ่ได้กินง่ายนอนโชว์อย่างเดียว
อืมผมว่าผมสิมาแต่ว่าผมเข้าใจว่าเพิ่นสิไปพุ่น
บ่คนละโครงการอยู่จ้ะ
คนในโครงการผมไปทายอยู่พุ่นนะมันมากับบ่ทันอย่างบ่ทันงานทั้งนี้
อยู่นี่สวย
อืม
อยู่นี่ประมาณสามโมงบ่จังค่อยได้กินอาหาร
อ๋ออยู่พุ่นไว้อยู่พุ่นแต่ก็กิจกรรม
นอนเล่นด้วยนอนหมุนซ้ายหมุนขวา
อ่าดูความน่ารักของน้องนะครับ ทุกคน ขอบคุณนะครับ คุณแม่ที่ให้อนุญาตมาถ่ายแล้วเย็นนี้มาเจอกันครับผม
จ้า จ้า ขอบคุณค่ะบ่เป็น
ขอบคุณนะครับ